อีไพร่ที่ต้องโทษฟันคอเสียบประจาน ได้ให้การก่อนเพชฌฆาตจะลงดาบว่า พระเทียนราชาคือตัวการ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลอบปลงพระชนม์พระองค์เพคะ
ข้าไม่เชื่อ ว่าการจะเป็นเช่นนั้น พระเทียนราชา หาใช่ผู้ที่วางยาพิษข้าไม่
ผู้ใดเล่า ข้าจะได้กลุ่มตัวมันมาลงทัณฑ์บัดเดี๋ยวนี้
เจ้านั่นแหละ ท้าวศรีสุดาจันทร์ เจ้าสมคบกับคุณชินราช วางยาพิษข้า
ถ้าเป็นเช่นนั้น เหตุใดพระองค์ถึงไม่ลงโทษทัณฑ์หม่อมฉัน กลับสถาปนาหม่อมฉันขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการ เหตุใดเพคะ พระองค์อย่าได้หมายขัดขวาง มิให้ราชวงศ์อู่ทอง กลับมาครองอโยธยาอีกครั้ง อโยธยาจะต้องอยู่ใต้มหาเศวตฉัตรวงศ์อู่ทอง ชั่วลูกสืบหลาน บัดนี้สิ้นบุญราชวงศ์สุพรรณภูมิแล้ว พ่ออยู่หัวองค์ต่อไป จะต้องเป็นองค์ที่อยู่ในครรภ์ของหม่อมฉัน องค์ที่เป็นราชวงศ์อู่ทอง ที่มีพระราชบิดาเป็นอู่ทอง <laughs> ทรงได้ยินแล้วกระมังเพคะ อโยธยาศรีรามเทพนคร จะต้องตกเป็นสมบัติของเชื้อสายฝ่ายอู่ทอง ไปชั่วกาลนาน